กราบนมัสการพระอาจารย์คุณครูทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ชื่อกลุ่มกลุ่มนั่นแหละ ปัญหาคือปัญหาครอบครัว สาเหตุของปัญหาในเรื่อง 1. ความไม่เข้าใจกัน 2. พ่อแม่ทะเลาะกัน 3. พ่อแม่หย่าร้างกัน 4. พ่อแม่ไม่ค่อยให้ลูกแสดงความคิดเห็น 5. พ่อแม่ไม่ปรับความเข้าใจกับเด็ก วิธีแก้ของปัญหาเรื่องนี้คือ 1. ปรับความเข้าใจกัน 2. คุยกันให้มากขึ้น 3. หาเวลาว่างเที่ยวด้วยกันในครอบครัว 4. รับฟังความคิดเห็นของลูก 5. ใส่ใจลูกให้มากขึ้น เมื่อแก้ปัญหาแล้วจะเกิดผลดีอย่างไร 1. พ่อแม่เข้าใจเรามากขึ้น 2. ลูกกล้าเปิดใจคุยปัญหาของตัวเองให้พ่อแม่ฟัง 3. ลูกไม่เกิดภาวะโรคซึมเศร้าและเครียด 4. ลูกไม่ก้าวร้าว 5. พ่อแม่และลูกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คติธรรมจากเรื่องนี้คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อแม่ควรรับฟังและสนับสนุนลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ตาม ขอแค่ให้ลูกเป็นคนดีก็พอ ขอบคุณค่ะ